สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ โดยเราจะนำราคาทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ รวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มารีวิวให้ท่านได้ดูถึงราคาแล้วก็โปรพิเศษในแต่ละเดือนนะครับ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหน สามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของมือถือในแบรนด์ Oppo นะครับ เป็นรุ่น A เก้าสี่ มือถือรุ่นนี้ผมก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับ ตัวอย่างเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้านับมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้น รุ่นนี้นะครับ สเปคให้หน้าจอมา หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ ในส่วนของชิปการประมวลผลนะครับ รุ่นนี้เป็น MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า Octa Core มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ หน่วยความจำก็ให้แรมมา แปด กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แรมก็เยอะ รอมก็เยอะ แบตเตอรี่ประมาณ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วได้ สามสิบ วัตต์นะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็เหมือนเดิมวันนี้ผมมีสรุปมาให้ทั้งหมด ทั้งการซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่การซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อน สำหรับ Oppo A เก้าสี่ นะครับ รุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับ Lazada นะครับ ในส่วนของการชำระเงินหรือว่าการจ่ายเงินนะครับ เราสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าท่านใดที่มีบัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถผ่อนได้สูงสุด หก เดือน จ่ายเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ จัดจำหน่ายโดยทาง Oppo Official ขายผ่านทางร้าน LazMall นะครับ มั่นใจได้เลยถ้าท่านสั่งซื้อว่าได้เครื่องศูนย์เครื่องแท้อย่างแน่นอน ราคา เจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนอีกร้านหนึ่งที่นำมาให้ดูกันนะครับจาก Lazada เหมือนกัน Oppo A เก้าสี่ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นเครื่องประกันศูนย์จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าร้านนี้ไม่สามารถผ่อนได้นะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้ามี สาม สีให้เราเลือกนะครับความจุก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันนะครับมีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าใครสนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถกดดูได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับ Oppo A เก้าสี่ นะครับเครื่องประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็พิเศษสำหรับร้านนี้เขามีโค้ดให้นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นใช้โค้ดก็จะเหลือ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับวิธีการชำระเงินสามารถชำระได้ทุกช่องทาง รวมไปถึงการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้ราคาจะต่างกันไปนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่นำมาให้ดูกันจาก Shopee เหมือนกันสำหรับ Oppo A เก้าสี่ นะครับเครื่องประกันศูนย์ซื้อร้านนี้รับ ห้าร้อย coin นะครับเมื่อเราใช้โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนำโค้ดนี้ไปกรอกตอนที่สั่งซื้อในเรื่องของราคานะครับจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในส่วนของสีตอนนี้มีเหลือ สอง สีนะครับก็คือสีเงินแล้วก็สีม่วงนะครับซึ่งสินค้าก็มีจำนวนจำกัดท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Shopee เราจะไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป เจ ดี Central นะครับ Oppo A เก้าสี่ เครื่องประกันศูนย์ไทยจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีของแถมให้ด้วยส่วนท่านใดที่มีบัตรเครดิตก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนนะครับจ่ายเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้ามีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อจาก เจ ดี Central ก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดจากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ เจ ดี Central นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อท่านชอบของร้านไหนนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปท่านอย่าลืมไปโหลดแอปมานะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่า เจ ดี Central เมื่อกดที่ลิงก์แล้วลิงก์ก็จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมาจะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับ Oppo A เก้าสี่ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับตอนนี้ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นเราสามารถซื้อได้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกินสองรอบบิล ซึ่งรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีดังนี้ เริ่มต้นกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย AIS Oppo A เก้าสี่ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับราคาเครื่องเปล่าปัจจุบันขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะมีทั้งโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าโปรลูกค้าปัจจุบันของ AIS นะครับมาดูกันที่โปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ สองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนโปร AIS Hot Deal นะครับซื้อได้ราคาเท่ากันก็คือ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็คนที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนของ AIS นะครับมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop ทุกสาขานะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A เก้าสี่ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมี สี่ แบบให้เลือกนะครับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับลูกค้าใหม่ก็ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน ส่วนคนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับโปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นคนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนมาแล้วมากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรนี้เราก็จ่ายเฉพาะค่าเครื่องนะครับซึ่งก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนมาแล้วนะครับซึ่งยังไงแล้วถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขาเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Oppo A เก้าสี่ นะครับมือถือใหม่สเปคโดนใจนะครับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับ Oppo A เก้าสี่ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับราคาปัจจุบันการซื้อเครื่องเปล่าก็ซื้อได้ในราคา เจ็ดพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ก็ถือว่าปรับลดราคาลงมาพอสมควรนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้นประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับที่ dtac Shop ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อแบบไหนนะครับก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษ กดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee เจ ดี Central นะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ